มือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกและยังเขย่าแป้งไม่ได้ใช่ไหมครับมาครับมาดูคลิปนี้เดี๋ยวลุงตู่จะให้เทคนิคดีๆครับที่จะให้เพื่อนๆครับไปฝึกหยอดไปฝึกเขย่านะครับนะถ้าหากว่าเพื่อนเนี่ยยังเขย่าแป้งไม่ได้นะครับและไปใช้แป้งจริงแป้งที่มีวัตถุดิบต่างๆมีตัดส่วนผสมหลายอย่างครับทำให้เราเปลืองต้นทุนโดยเปล่าประโยชน์ครับเพราะว่าเรายังฝึกเขย่าไม่ได้เลยมันทำให้เราสูญเสียแป้งโดยเปล่าประโยชน์ครับมาครับเดี๋ยวนี้ลุงตู่จะมาให้เทคนิคง่ายๆครับก็คือให้เพื่อนนะครับนะใช้แป้งข้าวเจ้าครับ100 กรัมครับ กับน้ำเปล่า300 กรัมครับต่อกระทะ1ใบนะครับนะย้ำนะครับแป้งข้าวเจ้า100 กรัมน้ำเปล่า300 กรัมต่อกระทะ1ใบนะครับนะถ้าเพื่อนเขย่าหลายใบนะครับก็เพิ่มแป้งบวกแป้งไปครับนะวิธีนี้ครับจะทำให้เราฝึกเขย่าฝึกหยอดได้ครับเมื่อเขย่าคล่องเขย่าเก่งนะครับเราก็ค่อยไปฝึกด้วยแป้งจริงครับนะมันจะได้ไม่ต้องสูญเสียวัตถุดิบมากๆโดยเปล่าประโยชน์ครับนะวิธีครับง่ายๆครับก็คือให้เรานะครับเปิดไฟครับเปิดไฟก่อนนะเปิดไฟเตาก่อนนะครับนะเอาที่เปิดไปนะที่เปิดโอ้โหที่เปิดเจอเลย เมื่อเราเตรียมแป้งเรียบร้อยครับนะแป้งข้าวเจ้าที่เราผสมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำเปล่าธรรมดาพอแล้วครับนะเมื่อเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะ เปิดไฟรอครับ นี่ครับหลังจากที่เปิดเสร็จแล้วครับเราก็เช็คความร้อนให้ได้ที่ครับเช็คแบบนี้นะครับแบบนี้นะหรือจะเช็คด้วยน้ำแบบนี้ก็ได้ครับนะโอเคครับตอนนี้ความร้อนได้ที่แล้ว เสร็จแล้วครับก็ให้เราทาเนยหรือน้ำมันครับนะ ไม่ว่าจะหยอดด้วยแป้งจริงหรือหยอดแป้งธรรมดาก็แล้วแต่ครับยังไงก็ต้องทาน้ำมันหรือทาเนยทุกรอบครับก่อนที่เราจะเริ่มหยอดนะครับนะ ทางบางพอครับทางบางพอ พอเสร็จแล้วครับทีนี้ก็ให้เราหาแก้วตวงครับนะแก้วตวงแบบนี้ครับมันจะมีตัวเลขนะครับนะตัวเลขกรัม ก็ให้เราครับเทแป้งครับที่ผสมไปแล้วนะลงไปครับให้ได้ประมาณ300หรือ400กรัมก็ได้ครับนะ ในนี้ครับลุงตู่จะ400กรัมนะครับนะ นี่ครับได้400กรัมแล้วนะครับลุงตู่ก็จะเทไปครับแบบนี้ เทจากข้างในก่อนนะเทข้างในก่อน แล้ววนมาเรื่อยๆวนมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือฝึกเขย่านะไม่ใช่แป้งจริงครับฝึกเขย่า แบบนี้ครับเทหมดแก้วเห็นไหมหมดแก้วเลยนะครับ เสร็จแล้วครับจากยกออกมาข้างนอกนะครับนะยกนี้ แล้วแกว่ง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 โยกซ้ายนิดนึงแกว่งเอียงซ้ายนิดนึงแกว่งแกว่งแกว่งแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับแบบนี้แล้วก็วางครับ ปล่อยทิ้งไว้แป้งแห้งครับต้องปิดฝานะครับนะดูทีนึงนะเหมือนเดิมครับ เทแป้งให้ได้400 กรัม เพราะแก้วตวงเนี่ยมันติดตัวเลขก่อนนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เทลงไปแบบนี้ วนครับวนรอบในก่อนออกมาเรื่อยๆวนออกมาเรื่อยๆนะวนมาเรื่อยๆแบบนี้ พอเสร็จแล้วครับนะ จับไปข้างนอกครับแบบนี้ แกว่ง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 เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อยแกว่งแกว่งเอียงหน่อยตรงไหนแป้งไม่ไปก็แกว่งแกว่งแล้วเอียงหน่อยแบบนี้เห็นไหมครับแค่นี้นะแล้วก็วางครับแบบนี้ ดูทีนึงนะดูทีนึง เหมือนเดิมครับตวงแป้งให้ได้400 กรัม เห็นไหม เหมือนเดิม เทจากวงในก่อน ให้เต็มแล้วก็วนมาเรื่อยเทเต็ม เทเต็มไม่เทล้นแล้วก็วนมาเรื่อยแล้ววนมาเรื่อย เทจนหมดนะไหมเทจนหมดแก้วนะครับ และก็ จับมาข้างนอกดูนะ วนวนเขย่าวนแกว่งวนนี้วนวนอย่างนี้นะอย่างนี้ตรงไหนแป้งไม่ไปเอียงหน่อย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 เอียงบ้าหน่อยเอียงบ้าหน่อยเอียงให้แป้งมาหน่อยวนหน่อย แค่นี้พอเห็นไหมครับถ้า6ปล่อย6ไปนะครับไม่ต้องเปิดไปนะ6ปล่อย6ไปนี่ครับฝึกแบบนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆครับเมื่อเราเขย่าเสร็จปุ๊บปล่อยแป้งแห้งนะปล่อยแห้งแห้งแล้วปิดฝาครับแล้วก็เอาแป้งออกพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เทแบบเนี้ยฝึกเนี้ยฝึกเขย่าไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะคล่องการเขย่าจริงเมื่อเราคล่องเขย่าแล้วปุ๊บทีนี้เราก็ไปฝึกด้วยแป้งจริงได้เลยครับทีนี้แป้งเราก็จะไม่สูญเสียแป้งครับนะง่ายๆครับดูแล้วก็เทคนิคครับไปทำตามนะครับนะเดี๋ยวก็มาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆครับสำหรับมือใหม่ที่ยังเขย่าแป้งไม่ได้ครับนะลองดูแล้วทำตามนะครับ